นี่ผมไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะว่าที่บ้านผมมันมีหมาเด็กหมาที่บ้านผมครับนี่คือไอ้ใบบุญ
หนูชื่อ
อ่ะ
ใบบุญ
ใบบุญค่ะหนูอายุเจ็ดเดือนนะคะ
อืมเสียงดูย่นๆนะครับ
และช่วงนี้พอกลับมาจากการเดินทางเนี่ยก็อยากพาที่บ้านไปเที่ยวอยากพาใบบุญไปเที่ยวเพราะว่าหมาก็มีหัวใจก็มาเจอที่นี่ครับใครเป็นแม่น้องหมาพ่อน้องหมาเนี่ยมาตามแล้วน่าจะ happy Miffy Cafe สาทร
ดีมากมีร่มของต้นไม้ได้เห็นวิวต่างๆจัดร้านน่ารักมากผมว่าตอบโจทย์นะ
ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ฟังครับนี่คือร้านที่ไว้ดีที่สุดเลยอ่ะอาหารอร่อยมาก
ฟาโรก็ดี
ตอนนี้แซลมอนกลายเป็นอันดับหนึ่งในใจ
และเขามีเมนูของหมาด้วย
อ่า อร่อยเด้เอ้ย
ย่างแล้ว
เอ้ยอร่อยเด้
และที่สำคัญเป็น petfriendly นี่แหละครับไม่ต้องไปไกลครับไปแค่สาทรที่นี่มีอะไรเติมใจให้ได้มากมายให้กับทั้งคน แล้วก็หมาด้วยวันนี้ก็เลยขออนุญาตเปิดตัวลูกสาวที่ชื่อว่าใบบุญนะครับคนดูจ๋านี่คืออาสาพาไปหลง Miffy Cafe สาทรคาเฟ่ petfriendly ดีต่อใจ ฝากกดไลค์กดแชร์อาสาพาไปหลงนะครับแล้วก็ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีคนดีสวัสดีคน
ดู
ดู เปิดตัวใบบุญแล้วก็นี่เจ้าของใบบุญคือแม่กบนะครับเจ้าของตัวจริง
แน่นอนเจ้าของตัวจริงยิ่งกว่าคือหวายค่ะนะคะแต่ตอนนี้ตกเป็นมรดกของแม่กบไปเรียบร้อย
เออ <laughs> คือ ใช่หลังจากที่ได้กลับมาไทยเนี่ยคือรอบนี้ผมว่าผมกับคุณอายเดินทางเยอะที่สุดในชีวิตแล้วอะเพราะมันต่อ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 กันเลยแทบไม่ได้อยู่ไทยอะก็เลยรู้สึกว่าเราอยากหาที่ที่ได้ไป hang out กับครอบครัวแล้วก็เป็นที่ที่น้องหมาไปด้วยได้ด้วยนะครับ
คือบางที่เขาก็แบบว่าห้ามไม่ให้น้องเข้าไปหรือบางทีอยู่ได้แค่โซน outdoor หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่แต่ว่าที่นี่นะครับที่เราจะไปกันเนี่ยเป็นร้านอาหารเป็นร้าน brunch แล้วก็เป็นคาเฟ่ที่จริงๆแล้วเนี่ย น่ารักโคตรๆอยู่แล้วแล้วก็มีธีมมิฟฟี่นะครับเขาชื่อว่า
ใช่
Miffy Cafe แต่ความพีคก็คือ หมาไปได้ด้วย
Miffy Cafe Bangkok นะครับจริงๆหาไม่ยากเลยเปิด map ขึ้นมาก็หาเจอแล้วก็อยู่ใจกลางสาทรเลยครับใกล้ๆกับตึกมหานครนะใครที่ไม่มีรถจะนั่ง บี ที เอส มาก็ได้ครับลง บี ที เอส เซนต์หลุยส์ครับแล้วก็ออกทางออกสามเดินเข้าซอยสาทรสิบเดินมาประมาณสามร้อยเมตรก็เจอละหรือว่ารถยนต์เนี่ยก็ขับมาได้ครับเผื่อใครจะพาลูกรักน้องหมาน้องแมวใกล้ๆกับร้านเนี่ยเขามีลานจอดรถอยู่นะครับแล้วก็ที่ร้านเขาจะมีรถรับส่งฟรีนะครับจากลานจอดรถแต่ว่าต้องโทรมาบอกทางร้านเขานะไม่งั้นเขาไม่รู้
นี่ถึงแล้ว
นี่
เฮ้ย
อ่ะพูดอะไรกับคนดูหน่อย
หนูชื่อ
อ่ะ
ใบบุญ
ใบบุญค่ะ
เอ
เออเออ
อ
ตอนนี้หนูอายุเจ็ดเดือนนะคะ
อืมเสียงเสียงดูย่นๆนะครับ อ๋อเสียงแม่เหรอ
หนู เป็นคนดีค่ะ
เออ
อ้าวโอ้ย
วันนี้พวกเราก็จะไปเอ่อมีของกินมีของอะไรต่างๆแล้วไม่ใช่แค่มีของคนอย่างเดียวนะมีของใบบุญด้วย
เออ เออ
ใบบุญชอบค่ะ
ใบบุญก็เป็นเนื้อนะเออมาใส่ชุดด้วยนะไหนดูไหนดูชุดสิโอ้ วันนี้เขามาในแบบ
นี่ แม่กบซื้อให้แม่กบซื้อให้จริงๆแม่กบไม่ไม่ได้ซื้อให้นะ
สวยนะคะ ทำไมคะ
อันนี้เป็นเสื้อคอกระเช้าของแม่กบตอนเด็กๆ
เอามาเย็บใหม่เหรอ
อันนี้หมาเอาเข้าได้ใช่บ่
ได้ครับที่นี่เป็น petfriendly ครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ว่าเนี่ยคือเพชรอะไรก็ได้เลย
อะไรก็ได้ครับ
หมา
หมาแมว
แมว
น้องกระต่ายก็มีมา
เป็ดมาไหมคะเป็ดเป็ด
กระต่าย
ได้ครับมีเคยมีมาแล้วครับ
เพื่อนเราเองค่ะเพื่อนเราชอบมาที่นี่มาทุกเสาร์บ้านเพื่อนอยู่ตรงข้ามเมวดีชอบเอาเป็ดคอดักมา
เป็ด เดี๋ยวก่อน ขามาเป็นเป็ดแบบผูกโบน่ารักเลยเป็นเป็ดปักกิ่งครับ
ขากลับ
เฮ้ยน่ารักมากครับน่ารักแบบชอบมากๆอยากให้อยู่ข้างๆบ้านจะมาทุกวันเลยร้านนี้คือไวบ์ดีมากๆแล้วก็ทุกที่เนี่ยจะประดับประดาไปด้วยเจ้าตัวการ์ตูนมิฟฟี่หมดเลยครับเป็นตัวการ์ตูนที่หลายคนชอบนะเพราะว่ามันมีความมินิมอลซึ่งมิฟฟี่ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างแหละครับแต่ว่าขอเล่าให้ฟังขอเล่าให้ฟังเพราะว่าหลายคนอ่ะเคยเห็นแน่ๆแต่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนใช่ไหมครับเจ้ามิฟฟี่เนี่ยเป็นกระต่ายสีขาวมินิมอลที่อยู่มานานมากครับเจ็ดสิบปีนะมาจากเนเธอร์แลนด์คือคนฝั่งนั้นจะเรียกมิฟฟี่ว่านายเยอร์ก็ถูกสร้างขึ้นโดยศิลปินชาวดัตช์เขาชื่อว่าดิกบรูมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คือมาเริ่มมาจากน้าดิกเนี่ยเล่านิทานให้ลูกฟังครับแล้วก็วาดภาพประกอบขึ้นมาหลังจากนั้นเนี่ยน่าจะเพื่อนลูกหรือว่าคนในหมู่บ้านเห็นเข้าเฮ้ยมันน่ารักมันแบบจิ้มลิ้มน้าดิกก็เลยต่อยอดครับกลายเป็นตัวการ์ตูนในนิทานสอนเด็กหลังจากนั้นเวลามันก็ค่อยๆทำให้เจ้ามิฟฟี่เนี่ยดังข้ามโลกมาเลยครับและที่เราเห็นเยอะสุดเนี่ยคือคนญี่ปุ่นครับชอบมากชอบมิฟฟี่มากๆเพราะว่าเขามีความมินิมอลร้านน่ารักมากครับพอเดินเข้ามาเนี่ย
อ๋อ หนูมองว่ามันเป็นเรื่องเหมือนแบบ หา brunch อร่อยอร่อยกินกลางสาทร
อืม
อะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ
ใบบุญรู้จัก brunch ไหมลูก
brunch เนี่ยมันก็คือเหมือนใบบรันช์อะ
อ่าใบบรันช์
เออแล้วเราคือใบบรันช์
ใบบุญ
เออใบบุญไม่สื่อสารเลยใบบุญสื่อสารนะค่ะ
อ่า
ใบบุญ
ใบบุญเนี่ยยังไม่เคยออกมาพามาเที่ยวแบบนี้มาก่อนเลยนะอาจจะแบบว่าแม่พาไปไหนบ้างนะพาไปห้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แม่พาไปห้าง
แม่อ่าแม่นะคะ
แม่พาไปทุกที่พาไปห้างใบบุญเนี่ยชอบเที่ยวมาก
ค่ะ แสดงว่าเขาไม่ตื่นคน
และ ไม่ตื่นแต่ว่าถ้าไปห้างอ่ะเขาจะรู้เขาก็จะเงียบเพราะเขารู้ว่าเขาอ่ะได้ไปเที่ยวละเขาจะไม่เสียงดังเลยเขาจะแบบอยู่เงียบน่ารักมาก
ค่ะ อ่า อ่า
อืม
ใบบุญมีอะไรจะบอกคนดูไหมในฐานะที่คุณได้ออกมาเที่ยวข้างนอกเป็นครั้งแรกแล้วเรามาไกล
อ๋อ และอยู่ในอาอาสาพาไปหลงด้วยนะ
อ่ะอ่ะค่ะ
อ่าแล้วคุณมาไกลถึงสาทรนะครับ
หนูชอบค่ะยิ่งพาหนูไปช้อปปิ้งหนูยิ่งชอบใหญ่เลยค่ะ
แม่เป็น expert ด้านการเลี้ยงหมาและแมวนะคะเพราะว่าอะไรขอเมาส์เพราะว่าคุณว่านนำแมวมากี่ตัวตกไปที่
อยู่แม่นะ
คุณแม
มั่นเดินทางไงผมว่าคนดูน่าจะมีใครที่เป็นเหมือนกันก็คือระบบ
ได้รับมรดก
ใช่
อยากเลี้ยงแต่
แต่สักพัก
สุดท้ายเป็นภาระ
ให้แม่
<laughs> ภาระแม่
และและแล้วทุกตัวเนี่ยรักแม่หมดเลย
ใช่สรุปเป็นหมา
เออ
อ่า
แม่แมวแม่หมดเลยนะ
อ่า
อย่าง
ทุกตัว
เป็นหมาแมว
บริษัทเราก็ชื่อ mero studio ใช่ไหมก็
อ่า
ซึ่งคือแมว
มาจากชื่อแมวใช่แต่ว่าแมวแมวเอาออกมามันจะวุ่นวายมากอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเขาอยู่ที่บ้านมาตลอดเนาะแต่ร้าน
อืม
Miffy Cafe ตรงนี้ก็พาแมวมาได้เหมือนกันสำหรับใครที่แบบพาน้องแมวออกไปเที่ยวบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกที่รู้ว่าจะมา Miffy Cafe ตอนพี่อายชวนมาเนี่ยนึกว่าแบบเฮ้ยพอชื่อมันเป็นการ์ตูนนึกออกปะ
นึกว่าจะเป็นไงอ่ะในภาพในหัวคุณตอนแรก
เออเป็นร้านเด็กหรือเปล่าอ๋อเปล่านะเป็นเป็นร้านที่มีความเป็นเมดิเตอร์เรเนียนมีความแบบมาถ่ายรูปเล่นมากิน brunch อะไรอย่างเงี้ย
คุณเข้าใจถูกแล้วเพราะว่าจริงๆอ่ะมันมีมิฟฟี่พัทยา
เราเคยไปเคยไปแล้วตอนนั้นก็คือแบบมันเป็นร้านที่เด็กๆชอบนึกออกไหม
นั่นน่ะเขาทำมาเพื่อเด็ก แต่ว่าเหมือนพอมาทำสาทรอ่ะเขาเหมือนแบบเจาะกลุ่มตลาดแบบอย่างเราไงอย่างเราที่แบบหา
อ่า เออ
brunch
อ่าบรันช์
เลี้ยงสัตว์เลี้ยง puppy อะไรอย่างเงี้ยพามาเดินที่ได้แบบเป็น petfriendly อะไรอย่างเงี้ยอืมก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่เหมือนแบบอยากมาในแบบวันหยุดเอยอะไรอยากพาน้องหมามาเดินเล่นก็ได้
อืม
จุ๊บ
อืม
ไม่บุญอันนี้หิวไหมแม่อันนี้เป็นลักษณะหิวไหมคะ
จุ๊บก่อน อันนี้ไม่หิวค่ะเขารักค่ะแสดงความรักโดยการจุ๊บค่ะ
อุ้ย
อ๋ออยากจุ๊บเหรออยากจุ๊บเหรอ
อืม อุ้ยดีนะน้ำลายโซเดียมต่ำ
ไหนไหนไหน
อ่าอ่ะ
จุ๊บกันก่อนลูกจุ๊บก่อน
อ่ะ
อ
อื
อืืม
มจุ๊บกันนะ
ม
รักกันนะลูกรักกัน
อ่าอ่า
รักกันก่อนรักกันก่อนจุ๊บก่อนนะจุ๊บก่อน อืม
ทำไมหมาดูรังเกียจ
หมารังเกียจแม่เหรอแปรงฟันแล้วนะ
เออ
จริงๆถ้าจะบอกว่าวันนี้ใบบุญพาพวกเรามาก็ไม่แปลกนะเพราะว่าเหมือนที่นี่เขาทำมาเพื่อแบบอยากให้เป็น space ของน้องๆนะ
น่ารักมากเลย
เพราะว่ามันเป็น space ที่แบบคุณสังเกตป่าว่าแบบมันจะมีความเขียวมีความเอยใดบางทีแบบเรานึกว่าสาทรอะมามันจะมีแต่ตึกตึกตึกใช่ป่ะ
ใช่ดีมากมีร่มของต้นไม้ได้เห็นวิวต่างๆจัดร้านน่ารักมากผมว่าตอบโจทย์นะ
อันนี้เข้าไปในโซนอันนี้เป็นโซนคาเฟ่
ตรงนี้อะไรไป เข้าได้ปะ เอาเอาเอามาได้ไหมครับ
เข้าได้ไหมคะ อ๋อน้องเข้าได้
อ่าแล้วแล้วคนเข้าได้ไหม เอาคนเขาเข้าได้อ่า
ได้เลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ
เฮ้ยร้านน่ารักเลย พี่อาจะตกใจเลยนะว่าเมื่อกี้แม่บอกสั่งให้นั่งลงแม่แม่ลองเอาใหม่เอาใหม่นี่
นั่งลงก่อนค่ะ
นี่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 
เก่งค่ะ
ดูใหญ่นั่งก่อนนั่งนั่งก่อนนั่งค่ะเออ
นั่งก่อน
เออเจ๊
นั่งนั่งก่อนนั่งคอยหนึ่งสองสาม good girl
อ่า
รู้แล้วทำไมแม่หลง รู้แล้วทำไมแม่หลง
ต้องอย่าให้อย่าให้เห็นแม่
เดี๋ยวก่อนเราจะไม่สั่งอาหารนะเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะพี่ว่านนั่งนั่งก่อนค่ะ
ฮะ
นั่งก่อน
นั่ง
นั่งก่อนอ่ะอ่ะ
อ้าปาก
อ่ะ
อ้าปาก
อ่ะ
เก่งค่ะ good boy
แอร์ตัวลิ้นด้วย
ไม่เคยมีอารมณ์ที่หมาฟังเลยไง
โอ้ยรักรักจังเลยรักจังเลย
ไม่เคยสั่งหมาได้เลยอะ
ไม่เพราะว่าพี่อายก็เลี้ยงหมาเหมือนกัน
หนูว่าไปให้ครูฝึกมาสอนสุดท้ายเขาฟังครูเขาไม่ฟังเรา
อ๋อ
ไม่ไม่ฟังเขาจะฟังคนฝึกนี่เขาไม่ไม่อื้อซีซัวนะเขาจะมีห้องน้ำของเขา
ใช่
ใช่คือทุกอย่างที่บ้านสะอาดมากไม่ต้องปูอะไรเลยแล้ว
ใช่
เพราะ
ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะหมาเนี่ยตัวเล็กแค่นี้เดินเข้าห้องน้ำมันยกฝาขึ้นด้วยนะ
อืม เออ
อ่า
ฉันว่าพี่ว่านเลอะเทอะ
เธอใครใส่เสื้อให้เขาเนี่ย
หนูก็ไหว
ใครอะ
หนูก็ไหวช่วยกัน
ใครเป็นคนใส่เนี่ย
หนูก็ไหวไหวสอน
อุ้ยมีหน้าแม่ว่าแปลกๆนี่ขาอยู่นี่นี่
อ่า
โอ้ย
อ๋อ
ตายแล้ว
มีหน้าเมื่อกี้มันแบบมันพูดไม่ได้ไงมันแบบว่าอืม
อุ้ย
ไอ้เจ้าใบบุญเนี่ยผมเห็นมันตอนแรกคือมันมันจิ๋วมากตัวเล็กมากเนี่ยตอนเด็กๆมันแบบโอ้ยเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะเห็นครั้งแรกคือแบบหลงรักมากๆครับนี่ก็เป็นพันธุ์ปอมครับผมว่าหลายคนน่าจะเลี้ยงปอมเหมือนกันซึ่งผมก็สงสัยมานานแล้วว่าไอ้ใบบุญมันเป็นพันธุ์ปอมจริงๆป่ะวะ <laughs> ผมว่ามันน่าจะผสมอะไรมาแต่ไม่เป็นไรหรอกคือหมามันจะผสมอะไรมายังไงมันก็เป็นสมาชิกในครอบครัวแล้วก็เราก็รักมันอยู่ดีเนาะ
อาหารของที่นี่เนี่ยเป็นบรันช์นะครับมีโอ้โหหลายหลายอย่างน่ากินเนาะมี smoked salmon
อันนี้น่ากินนะอันนี้ต้องให้แม่กบชิม
เนี่ยก็มีหลายอย่างนะมีอยากจะได้มื้อเล็กก็ได้มาตอนเช้าก็ได้เขาเปิดกี่โมงเจ็ดโมงถึงสองทุ่มเปิดเปิดตั้งแต่เช้าเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามีเมนูอาหารเช้าด้วยเป็นเป็น breakfast เนาะ
อยากกินทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
ตะวันตกหน่อย
โหเยอะไปปะ
มี chicken นะ
ถ้าเป็นเค้กแล้วก็ต่อด้วยแบบว่ากาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่งโห
นี่แม่กาแฟมีเยอะมาก
สุดยอดเลยนะ
แต่ว่าอันที่ชอบมาก
คืออะไร
อันเนี้ยด้วยความที่ผมยังไม่มีประสบการณ์ในการพาน้องหมา หรือว่าสัตว์เลี้ยงไปเที่ยวที่ไหนมาก่อนเนาะ
อืม
นี่ก็เลยเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นว่านอกจากเมนูคนน่ะ เขามีเมนูหมาเอ้ย ที่นี่มีทุกอย่างเลย แล้วก็มันเหมือนเป็น petfriendly ที่พาหมามาแล้วได้กินอาหารนอกบ้านด้วยจริงๆอ่ะไม่ต้องเตรียมอะไรมานะครับ
เหมือนพาครอบครัวออกไปกินข้าวนอกบ้านเลยอะแล้วแบบเราเชื่อว่าคนยุคนี้เขาแบบมองน้องหมาเป็นครอบครัว
อาหารของน้องหมานะครับ ก็จะมีเป็น Chicken and Veggie Boots มี Potato Power Bowl นะครับ มี Salmon Chicken Delight ราคาดีนะ เจ็ดสิบห้า บาทนะอันนี้ก็พาน้องๆมากินได้ แล้วมีของหวานด้วยเขามีไอศครีมสำหรับหมาครับ อันนี้เป็นเขาเขียนว่ามันเป็น food ใช่ไหมเมื่อกี้แล้วก็เป็น treats เป็นเหมือนแบบว่าของของที่เอาไว้แบบเนี่ยแบบเอาเอาไว้นั่งลงแล้วก็ให้น้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขามีเป็น banana peanut froyo bites นะครับ แล้วก็มี berry yogurt coolers เป็นเหมือนไอศครีมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอะไรดีคะ
อ๋อพอดีว่าวันนี้แบบเล่นกล้ามอยู่ อยากอยากกินโปรตีนเยอะๆอะ
ขอไก่
ขอไข่ครับ
เนี่ยที่มันดีมากก็คือเขาจะมีเป็นโซนสวนครับเป็น garden อะไรเงี้ยแล้วตกแต่งดีมากนะผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครเลี้ยงหมาแล้วที่บ้านไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้พามาน้องหมาตื่นเต้นแน่นอน
ระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟนะครับเดี๋ยวพาดูจริงๆ space มันสามารถเดินได้ทั่วถึงนะครับตรงนี้ครับเรียกว่า glass house มาร้านนี้นะครับสามารถเลือกได้อย่างเต็มที่นะครับว่าคุณอยากจะได้วัตถุดิบเป็นเนื้อชิ้นส่วนไหนนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ
อันนี้สันนอกหรือสันในคะคือยังไงอะ
ฮะ อันนี้นะครับตรงนี้คือเนื้อน่องนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าจะลองเนื้อตรงนี้ดมกลิ่นดูก่อนได้นะคะ
ว่า แม่จับน้องสูง
อืม
อ่า เป็นยังไงคะ
ยูสุ คือเขาแบบไม่ชอบให้คนในบ้าน
ไม่ชอบให้คนในบ้านทะเลาะกัน
แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้ทำนะครับ
อืม
ภาพเหตุการณ์จำลองค่ะ
ใบบุญใบบุญ ถ้าเป็นเราอ่ะพี่อาตีเราได้ปะ
นี่มันเป็นการถ่ายรายการอะไรวะเนี่ยนี่แหละนี่คือภาพเหตุการณ์จำลองนี่ไงพี่ว่า ช่วยลุม ช่วยลุมเหรอเออนี่แหละพี่ว่านมันดื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเคลียร์ใจกันก่อนเคลียร์ใจกันก่อน
เอาไป
เราเป็นคนที่ถูกตีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยน้องหมาแม่งลุมเลยอะลุมพี่ว่านอะ
เองต้องไปกัดเขาสิ
นี่นะนี่นะนี่นะอือพี่ว่านนี่ แกต้องกัดฉัน
อ้าวโอ้ยมันกัดจริงอ๋อ
ใบบุญตามบทแล้วแกต้องห้ามฉัน แกรักผู้หญิงใช่ไหมแกแก protect พวกเราใช่ไหม
อ๋อเฟมินิสต์
ใช่
ไปบุญ
แป๊บนึงให้น้องไป ซิตนี้ดีแม่ค่ะ
เอาไปแล้ว
ดีค่ะ
อ่าหนมมาแล้วหนู
อ่านี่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 นั่งนั่งนั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง <laughs> นั่งนั่ง
ที่รักทำไมเป็นคนชั่วอย่างนี้
นั่ง นั่งนั่งหมดแล้ว
ทุกคนคนดูขอโทษนะคะเขาชอบแหย่เล่นกันแบบนี้กระเซาเย้าแหย่ เออ
อันไหนคะโดม อันไหนคะ อันไหนคะ
อ๋อก็รู้
เห็นไหม รู้อ่ะ
เออ
เฮ้ยแรกๆมันเกรงมันไม่กล้าเออมันไม่กล้าพังงาดไม่กล้าวิ่งสักพักแบบโอ้โหวิ่งทั่วร้านเลยเล่าให้ฟังครับปีที่แล้วไอ้ใบบุญเนี่ยมันก็วิ่งแบบนี้แหละสักพักหนึ่งซึมครับก็เลยพาไปหาหมอว่าเป็นอะไรหรือเปล่าวะสรุปข้อต่อหลุดผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอเหมือนกันมันเป็นหมาที่ข้อต่อหลุดง่ายมากๆครับแต่หมอก็จับดันเข้าไปกล็อกอ้าวหายประมาณแบบสองอาทิตย์มันก็กลับมาวิ่งเหมือนเดิม
Feel like home นะคะ
น่ารักดีนะ
คนถึงกับมอง
ว้ายพี่ว่านอยู่ไหนไปหาพี่ว่านดิพี่ว่านอยู่ไหน
โอ้
เฮ้ยว่าไงเราว่าไงคุณ
ย
อ่ะแล้วพี่อายอยู่ไหนพี่อาย
ครับ พี่อายพี่อาย
พี่อายอยู่ไหนพี่อาย
ไหนพี่ไออยู่ไหนโอ้ย
เออพี่อายพี่อายครับพี่อายครับคือตรงเนี้ยคนดูถ้าเกิดใครพามาไม่ต้องกลัวน้องหมาจะวิ่งมาข้างนอกเพราะผมว่า
รู้รู้จักชื่อคน รู้จัก
space เขาทำดีนะเขาแบบเป็น space ที่มันปิดนึกออกมา
เขาเล่นได้แต่ไอตัวเนี้ยตัวนี้จะฉลาดมาก
อ่า จริงเหรอ
เวลาเราพูดอะไรกับเขาเนี่ยเขาจะรู้เรื่อง
คือปกติแม่เราดูคนนั้นไอ้ตัวนั้นฉลาดไหมแม่ตัวนั้นอะ
เอ้ยนั่นยิ่งฉลาดใหญ่เลย
เนี่ยแม่ดูดิแม่ดูดิตัวนั้นแม่เลี้ยงมันยังไง
ตัวนั้นก็เลี้ยงมาแบบนี้แหละ
ที่เนี่ยเราใช้เวลาได้นานแค่ไหนก็ได้นะครับซึ่งผมว่าหลายคนน่าจะชอบนะถ้าเกิดใครชอบถ่ายรูปเนี่ยมุมถ่ายรูปเขาเยอะมากเดี๋ยวขอยกตัวอย่างมุมถ่ายรูปในร้านนี้ให้ดูว่ามันดื้อขนาดไหนชอบมากครับ สรุปเราเลยนั่งกันที่ outdoor นะครับเพราะว่าวันที่มาอากาศค่อนข้างดีครับต้นไม้เยอะด้วยแล้วก็นี่คืออาหารที่เราสั่งมาอุ้ยโคตรน่ากินเลยครับและนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะ แนะนำเมนูอาหารหมา <laughs> นี่คือ Chicken and Veggie Boost นะครับราคาอาหารของน้องหมาที่อยู่ในเมนูเนี่ยราคาโอเคเลยนะครับอันนี้ก็เจ็ดสิบห้าบาทเนาะเนี่ยก็จัดโต๊ะให้มันนั่งข้างๆเราแบบนี้เลย
นี่อ่ะ
กินพร้อมกัน
ใบบุญ ไปลูกนี่ของหนู
ลุย
ต้องป้อง
อ๋อ
กินกิน
อ่ะนี่นี่กิน
กิน
เฮ้ยดีอ่ะมาพอแบบมีของหมาแล้วเนาะนี่แล้วก็อาหารของคนคือน่ากินมากอ่ะอันนี้ของพี่อาร์มีสลัด
มีสลัดค่ะ
ทูน่า
ยังได้ยัง
จะโทยเลยนะโทยแล้วนะ
เออ
นี่
เออ
เนี่ยแล้วด้วยความแบบ Miffy Cafe นะอ่ะ
ก็จะต้องมีการ
ขนาดถ้วยถ้วยยังน่ารักเลยนะ
เนี่ยก็จะแบบ แม่รู้จักปะเคยเห็นกระต่ายนี่ปะ
เคยรู้สึกจะมีเป็นแบรนด์นะเป็นพวกอะไรสักอย่างกับ
ใช่
มีหลายอย่างเลยมีกระเป๋ามี
เออ
กระเป๋าปากกาอะไรอย่างเงี้ย
ปากกา
ใช่ไหมเคยเห็นเป็นกระเป๋าแบรนด์กระเป๋า
แม่
มีผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นตัวการ์ตูนจากนิทานเนาะ
อะ น้ำสลัดอร่อยมาก
เหรอ
อืม
อ่ะดีสดสดชื่นพี่ว่านอ่ะจัดการ
ชิมได้ปะ
มันออกเปรี้ยวแล้วก็แบบหวานนิดๆน่ะ
อืม
น้ำตาสดชื่น
อร่อย
อืม
ใช่ไหมสดชื่นเนาะ
อืมใช่ไหมอร่อยไหม
อืมปกติแม่แม่กินผักร็อกเก็ตไม่ได้นะ
แม่ไม่ชอบใช่ไหมมันจะขมขมนิด
อร่อยนะ
มันจะเหม็นเขียวแต่นี่ไม่ไม่มีกลิ่น
นึง
อืม
เหมือนน้ำสลัดเขามากรบแบบน้ำน้ำสลัดแบบโอเคมากเลยอะ
ถ้าเป็น brunch แบบเนี้ยฝรั่งเขาจะสั่งจานใครจานมันเนาะ
อืมอืม
ทุกประเทศซึ่งเขาจะไม่ค่อยแชร์กัน
ค่ะ
อันนั้นเหรอลูก
เต็มที่ก็คือแบบว่า
เป็นมัน
ขอชิมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนที่เราสามคนกำลังทำอยู่อย่างเงี้ยเราชอบสั่งมาแล้วแบบมาแชร์กันเพราะเรา
อร่อย
อืม
จะได้กินหลากหลาย
อะไรอ่ะเป็นรูปมิฟฟี่ด้วย
อันนี้มันฝรั่ง
ใช่
อร่อยไหม
อร่อย
มิฟฟี่ฟรายนะเป็นแบบ
เอามาเอา มันฝรั่งมาบด
แล้วก็เอามาขึ้นรูปเป็นน้อง
เป็นมันฝรั่ง
อืม อร่อย
แต่กันเอง
เนี่ยอันนี้เป็น steak and egg อันนี้เป็นเนื้อนะครับ
อันนี้มาตัดแก้เลี่ยนไง
อืม อืม
อืม
อืม
พี่ว่าอย่าอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ดีเห
หุยอร่อยเลย
ฮะ
รอ
อืม
อืม
อร่อยปะอร่อยเนาะ
เอาอีกดิลูก
ดีมากคือเขาปรุงมาไม่แบบไม่ได้รู้สึกถึงแบบเนื้อจะมีกลิ่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม tenderloin มันจะเราว่ามันมันเป็น balance ที่ดีมีทั้งแบบความรสเข้มของเนื้อที่พอดีแล้วก็ texture
เฮ้ยเมนูนี้คือถ้าใครทานเนื้อคือแบบแนะนำเลยค่ะแนะนำแบบจากใจคนที่เพิ่งเข้าวงการเนื้อนะก็คือสามารถทานได้แบบ
อร่อยเนาะอร่อยมาก
อืม
แบบ
texture มันจะมีมันแทรกนิดนึงโดยที่มันไม่ได้มันจนเกินไปอ่ะ
ใช่ ดีอ่ะ
ยังพอได้เคี้ยวแต่ไม่เหนียวเฮ้ย
หมดแล้วเหรอ
คุณอร่อยเหรอคุณอร่อยมากใช่ไหม
หมดเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยคุณกินของคุณสิอันนี้อันนี้ของแม่อันนี้ดูดีนะ
อันนี้มันไม่เอา
อันนี้เป็น egg Benedict แล้วก็ sourdough แล้วก็
ครับ
smoked salmon เนาะ
ครับ
sourdough เนี่ยคิดถึงที่ออสเตรเลีย
ทำไมมันจุดเริ่มต้นเหรอคะหรือยังไง
ถ้าเกิดคนไปออสเตรเลียจะรู้กันดีครับว่า sourdough อร่อยมากทุกร้านและเนี่ยคือได้
ปลาอร่อยจริง
texture แบบนั้นเลยที่แบบคราฟๆหน่อย
ดูดิโอ้โห เธอฉันอยากทานมากเลย
อ่า กิน sourdough ที่ออสเตรเลียอร่อยก็แบบคิดถึงแม่เฮ้ยแม่น่าจะชอบวันนี้ตอนเช้า
อืม อืม อืม
เออไปอ่ะอย่างเราอยู่สแกนดิเนเวียเนาะพวกแซลมอนมันจะอร่อยมากก็คิดถึงแม่เนี่ยเนี่ยแล้วก็ได้พาแม่แม่มากินร้านนี้
แล้วเนี่ย
เหมือนตอนนี้ในไทยก็แบบหาของกินที่แบบอร่อยอร่อยจากทั่วโลกได้แล้วเราเรารู้สึกแบบนั้นนะ
อืม โหยอร่อยร้านนี้อร่อยจริง
ใช่ไหม
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่ดูดีจังเลย ปลาเป็นไงมา
ปลามันสดไง
นี่ เอานี้ให้แม่มัน
โอ้ยทำดีมากปลาปลาเนี่ยเขาถ้าทำเป็นจะต้องย่างส่วนหนังให้มันกรอบเนอะออกมา
ไม่รสชาติอร่อยด้วยมันไม่คาวเลยนะ
อืม
อืมอร่อยจริงว่ะ
ใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วหนังเขาทำกรอบแบบดีอ่ะ
แซลมอนทำดีมากดีมากทุกเมนูเลย
อืม
คือชอบตรงที่แซลมอนเขาย่างฝั่งหนึ่งให้หนังมันกรอบแบบคนดู
อืม
แล้วก็เนื้อมันจะไม่สุกเกินไปครับแล้วก็ผมว่าเขาใช้แซลมอนคุณภาพดีมาก
ไปบุญกินหมดยัง
เออหั่นไปแป๊บเดียวกินหมดเลยว่ะ
หมดแล้วเหรอ
เราสุดยอดว่ะ
ไวขนาดนั้น
เหมือนเขาใส่ใจทั้งอาหารคนและอาหารน้องหมาอืม
อืม
ไวมากเลยนะ
ดู iPad มากไหม
ไม่ได้อย่าเลี้ยงลูกด้วย iPad
เอาเหรอ
ไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเอ่อออทิสติกเตรียมเนาะ
ไม่เอา yeah
สมาธิสั้น
ถูกต้องชาโดก็ดี
ตอนนี้แซลมอนกลายเป็นอันดับหนึ่งในใจ เมื่อกี้แอบมองหน้าแม่พอแม่เขาจะกินแบบติดอาหารไทยติดอาหารจีนอะไรอย่างเงี้ยกินไม่ได้อะไรเงี้ยมันเลี่ยนนึกออกมา
เออรู้สึกแบบเลี่ยนหรือเปล่า
ความชีสความอะไรเงี้ยแต่อันนี้อร่อยมากแม่ไม่บ่น
อืม
นี่เขาไม่เลี่ยนไง
นี่แม่เติมค่ะแม่บอกว่าปลาอร่อยเอาอีก
โดนดียัง
ไหวไหมไม่ไหวหนูไปก่อนนะเฮ้ยดูดีนะ อือหือ
อร่อยไหม
แซลมอนหอมมาก
จริงเหรอขอลองหน่อย
ฮะ
หอมมากอันนี้ให้พี่ให้พี่ว่านเลย
เข้าไปหมดเลย
เอาไหมคะพี่ว่านเอาหมดเลย
เอาป่ะ
อืมอร่อยเลย
เนาะ
ไหนขอลองพาสต้าหน่อยครับพาสต้า
อิ่มเลย
อันนั้นกุ้งน่าทานนะ
พอแล้วนี้ไม่สนแล้วนะแสดงว่าเธออิ่ม
อืม
มันยังไงครับ
อร่อยอร่อย ได้ไหมแค่นี้
อืม
อืม
นี่ Energy boost boost
กินเยอะ
อืม
เอาจ้ะ
ๆอิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว อิ่มแล้วไง
เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะคะคุณคนดูคือคุณว่านทานไปแล้วก็เนี่ยอุ้มลูกสาวนะคะอุ้มน้องสาวไป
อุ้มน้อง
เครื่องดื่มของที่ร้านเนี้ยอร่อยมากๆนะครับ ผมกินกาแฟไป สาม แก้วที่ร้านอะอเมริกาโน่เย็นธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะมากินกาแฟนมต่างๆ หรือว่าเครื่องดื่มสดชื่นเนี่ยเขามีให้เลือกเยอะมากๆเนี่ยของหวานของร้านนี้ก็มีเยอะมากครับ จริงๆ ใครจะไม่มาทานข้าวแล้วอยากมากินของหวานก็ได้เหมือนกัน มี homemade choco banana pancake อันนี้คือทีรามิสุเนาะเป็นรูปมิฟฟี่เหมือนกันเห็นไหม
น่ารักเนาะ
เวลาเวลาเสิร์ฟมาอย่างเงี้ยไม่กล้าตัก
มันต้องถ่ายรูปก่อนจ้ะ ทีรามิสุอร่อยมาก
อร่อย ความหอมของกาแฟนั้น มันหวานน้อยนะใบบุญ หวานน้อยกำลังดี ไม่จำเป็นจะต้องมีหมามาทานขนมมาทานกาแฟเนี่ยแล้วก็ได้แบบความน่ารักของมิฟฟี่ถ้าเกิดพาหมามาหมากินขนมคนไม่ดีนะครับเพราะหมากินน้ำตาลไม่ได้แต่ว่าที่นี่
อืม
มี ขนมหมาเฮ้ยใบบุญ
ไหนลองดมดูดิใบบุญ
เฮ้ยเย็นด้วยนะเป็นไอศครีมของหมาปกติอะเอาไอติมคนให้หมากินไม่ได้เพราะหมากินน้ำตาลไม่ได้นะครับแต่
อุ้ยชอบ
ครับ
มาที่เนี่ย ไอติมหมา
เอ้ย
อ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อร่อยเด้เอ้
เอ้ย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 แย่งแล้ว
ย เอ้ยอร่อยเด้
เออเออแย่งแล้ว
อันนี้เขามีแบบหลายรสด้วยนะอันนี้ดีมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะสีน่ากินมากเลยจริงๆคนชิมได้นะ
อันนี้ไอติมหมา
นี่ก็ไอติมหมา
ได้ไหมอ่ะเรา
มาค่ะมาจริง
น่ารักมากเลย
ชิมได้นะคะ
มันกินอะไร
อืมมันไม่มีน้ำตาลเนี่ย
หอม
เป็นเป็นโยเกิร์ตที่ไม่มีน้ำตาล
หอมอ่ะ
แม่กำลังจะชิมแล้ว
อร่อยนะเปรี้ยวๆอ่ะ
ของหมา ของหมา
อร่อยอ่ะ
ใบบุญน้องอ่ะ
อ่ะ
มันอร่อยจริงนะ
โคตรอิจฉาหมายุคนี้เลยอะตอนเด็กๆมันไม่มีอะไรอย่างนี้เลยนะสมัยแบบเมื่อก่อนอ่ะ
อ่ะลูกอันเนี้ยต้องจับมา
อืม อ่ะลูกอันนี้อ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะลูก
นี่ชอบอันนี้จริงๆนะ
ลูก บ้านทุกบ้านที่แบบพ่อแม่เลี้ยงเลี้ยงสุนัขอ่ะ
เออ
เขาจะเรียกเป็นลูกหมดจริงๆอ่ะแล้วแล้วคือจะใช้เสียงเสียงสองกับน้องๆ
ยังเป็นลูกลูก อ่า อ่า
และคุยกับลูกจริงๆอ่ะด้วยเสียงปกติค่อนไปทางดุ
พีคมากไปบ้านน้องอายครั้งแรกไปจีบเขาไง
อืม
แล้วก็แบบเจอแม่อยู่กับพ่อแล้วก็มีมีหมานะชื่อน่ารักแล้วก็มีไอ
อืมอเลน
อาเลนแม่อาเลนลูกน่ารักลูกกินนู่นกินนี่สิลูกนี่นั่นแต่เรียกพ่อมน
อืม เนี่ยป้อนแบบแม่กบอย่างเงี้ยเลย จริงแม่ หนูเป็นอย่างนั้นจริงๆพ่อชอบบอกว่านี่อเลนกินน้ำแร่แม่กินน้ำก๊อก เธอดูสิพ่อกับแม่ฉันอะคือเขาโอ๊ย
หมามาก่อนลูก
ศูนย์รวมอยู่ที่สุนัขใช่
โอ้โห ใบบุญล่อจะหมดเลย
ถูกใจอ่ะใบบุญถูกใจไหมคะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันเลอ
จริงเหรอ
มันเลอแล้ว
เลอเออ
อิ่มละ
นี่แหละจริงๆผมว่า Miffy Cafe ตอบโจทย์นะ
อิ่มละอะ
จริงๆ ตอบโจทย์กับทุกวัยเลย ถ้าเกิดใครมีเด็กมาก็น่าจะชอบเพราะว่ามันมีความมินิมอลนะ มีความแบบเป็นตัวการ์ตูนที่
ใช่
taste ดีนะครับ แล้วก็คาเฟ่เนี่ยก็คือเข้ามาอาหารอร่อยมาก แล้วก็ร้านสวยมาก
ขนมอร่อย
มาตรงนี้มานั่งมาถ่ายรูปเล่นนะครับมาทานอาหารอร่อยๆ
อืม อืม
หรือว่าใครทานข้าวแล้วก็มาทานขนมก็ได้มากินกาแฟก็ได้มีหมาก็ดีมากคือมาแบบนี้ผมว่าเป็นวันหยุดที่ยอดเยี่ยมมากๆนะ
ใช่
อยู่ไม่ไกลด้วยอยู่สาทรมาอีกไหมใบบุญ
หมดแล้วเธอดูดิ
ไม่ใช่มาอีกไหม
หมา
รอบหน้ามาไหม
หนูอยากกินไอติม
นั่งรถเมล์มาเองพี่ไม่ว่าง <laughs> เวลาน้องหมาคือเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีเป็นถุงเก็บให้เออถ้าเกิดมาเนี่ยแล้วเขาปล่อยของก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยก็จะมีตรงนี้ไว้ให้ดีเลยนะแล้วก็มีถังอยู่ข้างล่างใช่ไหม ก็เป็นร้านขายของเพราะว่าเป็นมิฟฟี่ใช่ไหมตรงนี้เขาเป็น
Ten Grocery
แล้วก็เป็น Miffy Cafe Souvenir นะมันก็จะเป็นตรงนี้นี่
เชิญค่ะ อ้าวแม่อยู่ข้างในนั้น
อ้าวทำไมคุณเข้ามา
อ๋อแม้กระทั่งโซนนี้น้องก็สามารถมาได้
ใช่มาได้หมดเลยเพราะว่าเป็น petfriendly friendly ทั้งหมดนะครับมีเป็นสินค้าจากมิฟฟี่นะครับก็มีเสื้อยืดมีเป็นกระป๋องกระเป๋าเนี่ยจะเห็นว่า
นี่ มีค่ะแม่
character ของมิฟฟี่เนี่ยมันมันมีความ
น่ารัก
มีความมินิมอลนะแล้วก็สีมันจะไม่ได้ฉูดฉาดผมว่าผมว่าถ้าเกิดมีลูกเนี่ยก็อยากให้ลูกชอบมิฟฟี่เหมือนกันคือนอกจากมิฟฟี่อ่ะในในเรื่องราวของมันจะมีหมีตัวนี้ด้วย
เขาชื่ออะไร
มิฟมิฟ
บอริส
<laughs> บอริสบอริสอ๋อชื่อบอริสนะครับ
เฮ้ย
น่ารัก เนี่ยเป็นแบบ
และช่วงนี้คุณว่านเป็นโรคคลั่งเสื้อยืดอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาจะแบบ
ชอบ เฮ้ยน่ารักว่ะผมว่าถ้าเกิดใครอินอ่ะ ไม่ต้องไปไหนละมาที่นี่ที่เดียวได้ช็อปด้วยเฮ้ยน่ารักจังเลย
มันคืออะไร เอาไว้ใส่เอาไว้ใส่นมใส่น้ำหรอ
อันนี้น่ารักจังเลย
แบบ
เออดีไซน์เป็นกล่องนมเว้ย
อะไรเหรอ มี มีใบบุญด้วยอ่ะเธอ
เอาน้ำน้ำใบบุญเหรอ
เฮ้ย
เออเหมือนเลยว่ะ
ใบบุญ แล้วก็มีโซนที่เป็นออร์แกนิกด้วยนะคุณ แบบเป็นของเอยใดใช่
เฮ้ยซื้อนี้ให้ใบบุญว่ะ
ไหน โอ้ย อันนี้คือที่ลากจูง
ใช่อันนี้มันจะแบบไม่ไม่กระชากคอหมานี่ของเด็กหรือของหมา
ของเด็ก ไอ้ของหมา
อ๋อเหรอ
นี่ไง คือถ้าอย่างเงี้ย ใส่แค่แขนข้างหน้า ขาข้างหน้า
ทำไมหมามันชีวิตดีอย่างนี้วะ
โอ้
แล้วก็ข้างบน shop ของ Miffy เนี่ยเขามีเป็นร้านแบบนี้ด้วยครับเขาก็จะมีของ outdoor ต่างๆนี่มีหลายแบรนด์เลยเสื้อผ้าเนาะมีรองเท้าเนี่ยครับมี Timberland แล้วก็มีอีกหลายแบรนด์เลย อยากให้มาให้ได้นะครับย้ำอีกทีว่าร้านนี้เป็น pet friendly นะครับแล้วก็เป็นร้านที่ดีมากๆ ไม่พาหมามาก็ได้ พาที่บ้านมาก็ได้ครับ หรือว่าพาแฟนมาเนี่ยก็น่าจะชอบที่นี่เหมือนกันนะ Miffy Cafe Bangkok และอาหารอร่อยมากๆครับ confirm เลย ใครอยากจะมาก็นั่งรถมานะครับ มีที่จอดรถอยู่ในซอย โทรบอกที่ร้านนะครับ จะมีรถไปรับส่งนะ หรือว่าใครจะนั่ง บี ที เอส มาก็ลงที่สถานี บี ที เอส เซนต์หลุยส์นะครับ เดินต่อมาอีก สามร้อย เมตร ไม่ไกลเท่าไหร่ save เก็บไว้ครับ แล้วก็ชวนที่บ้านมาเลย วันหยุดนี้ ใครเลี้ยงหมาเหมือนกันนะครับ บอกให้ฟังทีเลี้ยงพันธุ์อะไรกันบ้าง คุยเล่นกันในคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาสาพาไปหลงเนาะส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามอาสาพาไปหลงไว้ฝากกดติดตามไว้ด้วยจ้าเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะครับมีอีกหลายที่ที่อยากจะพาคนดูไป อี พี นี้เราออกไปไหนไม่ไกลนะครับก็ bye bye กันไปด้วยหน้าจะใบบุญแล้วกัน
bye bye มนุษย์จ๋าพาน้องๆที่บ้านมา Miffy Cafe นะมันดี มันดีค่ะ
เดี๋ยวจะพอไปละ <laughs>